ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
สำหรับเบรกนี้ก็มีความรู้ดีๆ
อืม
มาแนะนำสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่นั่งอยู่ในออฟฟิศนานๆ
ค่ะ
อืม
อยู่ในแบบปฏิกิริยาท่าเดิมๆอะไรอย่าง
คือบางที
อืม
นี้
แล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนเราเนาะบางทีเรานั่งอัดรายการอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบ relax อุ้ยขยับ
ใช
เราได้
ร่า
่
ท่าไงคะคุณน้อง
งกายเราได้ท่า
เพราะอะไรได้เต้นค่ะ
ได้
นี่ไงคะ
เปิดรายการก็แบบ
เต้น
ผู้หญิงอยากส
เต้น
สวยอะไรอย่างนี้
วย
แต่สำหรับคนที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
ใช่
อืม
ทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ นั่งแช่อยู่ในเก้าอี้ทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีแบบเคยเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยนั่งหน้าคอมตึ๊ดๆอยู่ท่าเดียวคือแบบเต็มที่ก็อะไรบิดแค่นี้ถูก
ปวดตาด้วย ใช
อืมอื่ม
ไหม
นี่มันจะมี 9 วิธีป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโรคออฟฟิศซินโดรมนี่คะก็มันก็จะสามารถปรับตัวไปตามการใช้งานได้ซึ่งด้วยเหตุนี้นะโครงสร้างของกระดูกและกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆเกิดการพัฒนาตัวเอง
อืม
เพื่อที่จะคล้อยไปกับการใช้งานต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเวลานานๆเข้าไปเรื่อยๆนะคะ โครงสร้างดังกล่าวก็จะเกิดการผิดรูป
อืม
ทำให้กระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนดังกล่าวนะเกิดการทำงานที่หนักขึ้น
ค่ะ
จนทำให้สภาวะการทำงานนะคะหนักเกินไป ใครที่ไม่อยากจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ
ค่ะ
ก็มีวิธีป้องกันง่ายๆนะคะ มาดูวิธีป้องกันทั้ง 9 วิธีกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งข้อที่1นะคะก็คือปรับหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในแนวตรงกับระดับของใบหน้า
อืม
ค่ะ
ห่างจากสาย
สายตา
ตาประมาณ 2 ฟุตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหน้าจอก็ควรจะปรับให้ต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ 15 องศา
อ
อ่า
ื ม
ใช่บาง
เรียกได้ว่าอือฮึ
ทีเราใช้สายตาอยู่กับ
ค่ะ
อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
มือถือนานๆเนี่ยทำให้
ใช่
สายตาล้าได้
ก็คือต้องปรับคอมพิวเตอร์เนี่ยให้อยู่ในระดับตรงกับหน้าของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ
อืมไม่ใช่แบบว่า
อืม
ค่ะ
ก้มอย่างเดียวเนาะอาจจะมีปัญหากระดูกตรงต้นคอได้
ใช่ คือบางคนแบบโอ๊ยถ้าเงยเอาคอไปก็เมื่อยก้มลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกระดูกที่ต้นคออีกก็คืออย่างที่พี่อิ๋วบอกเรียกได้ว่าเป็นแบ่บเคล็ดลับดีๆในข้อแรกที่เรานำมาฝากกันถึง
อืม ใช
ค่ะ
9ข้อสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศอือฮึ
ข้อที่ 2
อืม
ข้อที่2เนี่ยเวลาเราพิมพ์งานนี่นะคะข้อศอกก็ควรที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับคีย์บอร์ดค่ะ
ค่ะ
อืม
การใช้เมาส์ก็ควรที่จะพักข้อศอกบนที่รองแขนด้วยนะคะ แล้วก็ควรที่จะเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเต็มที่ด้วย
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาเวลาเราคลิก
คลิกเมาส์
คลิกเมาส์อย่าง
เมาส์เราต้อง
หนูเป็นคน
นี้ใช่ไหมคะ
เคลื่อนไหวด้วยใช่ไหม
หนึ่ง หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบคลิกเมาส์ปุ๊บจะอยู่แค่เนี้ยแล้วก็แบบ
เฮ้ยบาง
อ๋อ
ขยับข้อมืออ่ะ
คนแบบว่าถ้ามันไม่ใช่อ่ะมันก็จะทำให้แบบกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเนาะเมื่อยง่ายไง
แล้วรู้สึกไหมพี่บิมบางทีเราแบบขยับเมาส์นานๆเลยคือแบบใช้ผิดวิธีแล้วมันปวดนะมันปวดแบบปวดไปเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่อืม
คือจะต้องแบบกางแขน180 องศาหรือเปล่า จะได้ไม่เมื่อยอย่างเงี้ย
180ไปหรอพี่คะแล้วก็ลากเมาส์อย่างเงี้ยนะ
อันนี้เมื่อยอันนี้เพิ่มความเมื่อยไปนะคะคุณน้อง
ไม่ก็เขาบอกว่า ให้เคลื่อนไหวร่างกายให้เต็มที่ไง
อ๋อ ก็คือปกติแล้วเวลาใช้เมาส์เนี่ยอย่างเบลจะใช้แค่ข้อมือนึกออกไหมอันเนี้ย
อุ้ยทำแค่นี้เองเหรอ
ใช่เท้าไปเลยก็คือว่าจริงๆแล้ววิธีที่ถูกคือต้องขยับไปเลยใช่ไหมคะ
ทั้งแขนนะคุณ
ทั้ง
ใช่ทั้ง
น้องค่ะ
แขน
แขนอะไรอย่างนี้
คุณน้องจะเหวี่ยงแบบว่าอย่างนี้ได้
ขยับ
<laughs> เป็นการออกกำลังกายไปอีก
เออ
แล้วก็ข้อที่
อย่าง
ค่ะ
3ก็คือหมั่นพักสายตาทุกๆ15นาทีอย่าจ้อง
อือฮึ
อืม
นานเกิน15นาทีอะไรอย่างนี้คือทำงานไป15 นาทีแล้วพัก
แต่เอ๊ะเดี๋ยวเห็นสาวๆเนี่ยนะคะจ้องโทรศัพท์นะคะแบบว่ารูดปืดรูดปืดเนี่ยเป็นชั่วโมงดิฉันก็ยังไม่เห็นพักเลยค่ะ
ไอคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ถึง15นาทีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยคือแบบปิดไฟด้วยนะอันเนี้ย
อืม
เอออัน
ทั้ง
อืม
นี้ไม่ดีเลย
คืนเลยก่อนนอนแบบโอ้ยตื่นมาแล้วรู้สึกแบบสายตามันแปลกๆอ่ะ
พี่เคยคุณน้องขาก่อนนอนเนี่ยค่ะเล่นโทรศัพท์เนาะก็คือ
อือหือ
ค่ะ
แบบอยากทำปิดไฟแต่คืออยากให้เพลินๆจะได้หลับไง
ปิดไฟด้วยไหมปิดไฟเหมือนเบลเออเหมือนกัน
นะคะ
พอเสร็จจะหลับโทรศัพท์ร่วงใส่หน้าคุณผู้ชม
โอ้โ
เออ
ค่ะโอ้ my god
ห
โอ้โหแสดงว่านี่แบบง่วงจริง
เล่นขนาดนั้นเลย
เออเดี๋ยวได้จมูกใหม่ทันที
ปิดไฟด้วยไง
สำหรับข้อที่ 4
<laughs> ร่วงผิดท่า
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อมีอาการเมื่อยล้าที่ดวงตานะคะก็แนะนำให้นวดคลึงเบาๆบริเวณรอบดวงตา
อือหือ
อื
แล้วก็หมั่น
อืม
ม
บริหารดวงตานะคะเพื่อผ่อนคลายความเครียดลงจากนั้นก็ให้กรอกสายตาไปมานะคะเป็นวงกลมรอบๆประมาณ
ค่ะ
5-6 ครั้งค่ะ
5 ถึง 6 ครั้ง
ซ้ายขวากรอก
น้องเบลทำสิคะ กรอกสายตาไปมา 5-6 ครั้ง
หนูเกินแล้ว <laughs> ลองทำดู
แล้วก็ใช้ปลายนิ้ว2นิ้วนะคะนวดคลึงบริเวณหัวตา
ค่ะ นิ้วไหนก็ได้เหรอคะพี่อิ๋ว
นี่ไงนี่ไงแบบนวดอย่างเงี้ย
น่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนั้น
กด
อึ๊บอย่างเงี้ยกดกดใช่
กดกดกดมันลงไป
เนี่ยเนี่ย
อื
อืม
มเป็นการช่วยผ่อนคลาย
ค่ะ
ใช่
ก็คือนวด
ดวงตา
บริเวณดวงตาเวลาเราเมื่อยล้า
แต่ว่าค่อยๆกดนะไม่ใช่คือแบบอุ๊ยกดลงไปแรงๆมันจะได้หายไวๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ไม่
อ๋อไม่
เนาะ
คือเหมือนให้เลือดเขา
เบาๆไง
อืม
หมุนเวียนไงคะ อืมอ่ะ
ข้อที่ 5นะคะก็คือความสว่างแล้วก็สีของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะก็
ค่ะ
อืม
ควรที่จะปรับให้มีความเหมาะสมไม่ควรที่จะให้มีแสงที่สว่างจ้าจนเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้แสบดวงตานะคะแต่ก็ไม่ควรที่จะมีการปรับความสว่างที่มันน้อยเกินไปด้วยก็คือปรับ
อืม
อืม
ให้อยู่ในระดับที่พอดีนั่นเอง
ก็อย่างเช่นเวลาจะนอนที่เราปิดไฟอันนั้นไม่ดีค่ะคุณผู้ชมคือเราต้องดูใน
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
แสงสว่างเพียงพอแล้วก็หน้าจอก็ต้องสว่างด้วย
คือ ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ไม่เฉพาะคอมพิวเตอร์นะคะพี่บีมค่ะสำหรับที่คนที่ชอบเล่นโทรศัพท์
อืม
ใช
คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าปรับความสว่างไอ้หน้าจอเนี่ยให้มันน้อยลง
่ อืม
ไอ้มันจะประหยัดแบตเตอรี่
อือหือ
วัยรุ่นสมัยนี้ค่ะไม่ต้องสว่างค่ะหน้าจออุ้ยขี้เกียจชาร์จอะไรอย่างนี้แต่อย่าลืมนะคะเปิดให้มันสว่างไปเลยไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อสายตาเพราะทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีล้ำสมัยแล้วพก power bank ได้แล้วค่ะเออ
ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะอืม
ค่ะแล้วก็ควรขยับร่างกายขยับกล้ามเนื้อทุกๆ20นาทีไม่ควร
อืม ค่ะ
อืม
ที่จะนั่งแช่อะไรนานๆเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม
ก็สัก20นาทีทำงานไปก็ลุกขึ้นมายืดแข้งยืดขาอะไรอย่างนี้
คือแบบเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เรานั่งนานๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างเกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยเล่นนานๆก็ไม่ดีนะคะน้องเบล
อืม
อุ้ย
ไม่เคย
ใครเล่นคะอย่าเอาเมืองฉันไป
<laughs> ข้อที่7นะคะควรที่จะเลือกนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงด้านหลังหรือ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะใช้หมอนหนุนด้านหลังค่ะเพื่อที่จะ
อืม
อืม
ทำให้รู้สึกสบายขึ้นไม่รู้สึกปวดเมื่อยหลังนั่นเอง
ใช่จะได้ไม่เกร็งกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะข้อที่8นะคะก็คือหากว่าไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโโน้ตบุ๊กแล้วนะคะก็ควรที่จะปิดทุกครั้งค่ะเพื่อที่จะช่วยลดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะอันเป็นสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็
อืม
อ๋อ
ความเครียดนั่นเอง
อม
อืื
ค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็ให้มองหาต้นไม้เล็กๆต้นกระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยหรือต้นเฟิร์น
ม ค่ะ
อืม
มาวางไว้หน้าจอคอมพิวเตอร์นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถปลูกต้นไม้นะคะเพื่อที่จะช่วยดูดซับสารพิษหรือว่ารังสีต่างๆที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
อ๋อ
อืมใช
เคยเห็นไหมคะใน่ออฟฟิศที่อื่นเขาชอบปลูกต้นไม้เล็กๆไว้ตรง
ตั้งไว้บนโต๊ะ
อันนี้หนู
ตั้งไว้บน
ทำงาน
ก็แปลก
โต๊ะ
ใช่ค่ะ
ใจเหมือนกันที่แบบเคยเห็นอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมเขาถึงไอ้ต้นไม้น้อยๆอะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่ไม่เคยรู้มาก่อน ใช่
เอ๊ะ
ยทำไมถึง
ใช่
หรือว่านึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะตั้งไว้เพื่อให้ได้ออกซิเจน
ตั้ง พี่บีมคิดเหมือนเบลเลยเอาไว้ปล่อยโอโซนให้มันหายใจสะด่วกเออ
ใช่ใช่ ใช เนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเอามาดูดซับสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
จริงๆแล้วก็คือีหนึ่งทำให้อย่างสมมุติว่าเราเพ่งอยู่กับคอมพิวเตอร์นานๆใช่
เคม
ค่ะ
ไหมคะคุณน้องให้เราผ่อนคลายสายตาคือมามองสีเขียวๆมองอะไรเขียวๆ
อืม
ใช
ให้มันธรรมชาติอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม่ ให้มันสบายตาว่า
ช่วย
ใช่ค่ะใช
งั้นเถอะเนาะ
่
ในเรื่องของการปล่อยออกซิเจนได้ด้วยแล้วก็
อืม
ค่ะ
อืม
ยังมีส่วนช่วยในการดูดซับสารพิษแล้วก็รังสีต่างๆที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์
อ
โอ้โ
อ่
า ธร
ืมดี
ห
รมชาติบำบัด
มาก
ธรรมชาติบำบัด
นั่นเองค่ะ
ๆค่
เพราะฉะนั้น
อืม
ะ
ใครเนี่ยที่ได้ยินเคล็ดลับดีๆทั้ง 9 ข้อแล้วเนี่ยนะคะก็นำไปใช้ได้เนาะสำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศทั้งคุณหนุ่มๆแล้วก็สาวๆหลายๆคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้โอ้โหวันนี้เราได้สาระมากมายคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ยังไงพวกเราสามคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ